คลิปนี้เราอยู่ในพิธีวางศิลาฤกษ์ก่อสร้างพระพุทธเมตตาองค์ใหญ่
เจ้าหน้าที่ เตรียมการนำเทียนฉนวน
ที่สุดในโลกนะครับ หน้าตักกว้าง
เพื่อมอบให้กับท่านประธานในงานพิธี
59 เมตรสูง 74 49 เมตร เนื่องในอายุวัฒนมงคลพระโพธินันมุนี
ครับเรียนเชิญท่าน
หลวงปู่จิ๋วนะครับวันที่ 1 มีนาคม 2565 นะครับ
พายัพชินวัตรนะครับ คุณนางพรฤทัยชินวัตรแล้วก็ท่านสสประนอมโพคำนะครับเรียนเชิญ
โดยมี คุณพายัพชินวัตรนะครับ
ท่านที่สองท่านที่สามนะครับเรียนเชิญนะครับคุณชุมโชตินาถนะครับคุณบรรเจิดนะครับ
มาเป็นประธาน บวงสรวงนะครับ
เมื่อท่านประธานได้ยินพิธีกรได้อ่านนามแล้วเรียนเชิญเข้าทำหน้าที่ครับ
ท่านที่สี่นะครับ คุณสุวิสานะครับคุณกัญญา รัศมีนะครับตันสุทัศน์นะครับ ท่านที่ห้าท่านที่สี่นะครับคุณอารีแซ่ตั้งนะครับท่านที่หกนะครับคุณแม่ผ่องศรีวรนุช นะครับ แล้วก็คุณรุ่งฤดีนะครับจันใส นะครับเชิญนะครับท่านดร.นุชนะครับพลอยสดแสงนะครับ
สาธุสาธุสาธุอุกาสะวันทามิพันเต อิติปรมินตาติงสา อิติสัมพัญโย มาคตะ อิติโพธิมนุปโต อิติปิโสจะเตนะโม อายันตภูนโตอัฏฐานิเนกมันมะปัญญาสหวิริยะขันติสัจจานาทิฐานะสเมตาอุเบกขายะทายะโว คะหะวุธานิติ พุทธบูชา มหาเตชะวันโต ธรรมบูชา มหาปัญโย สังฆบูชา มหาโพ ทีฆวโห สุขติงโส อัจฉคติติ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอนอบน้อมแด่องค์พระผู้มีพระภาคเจ้า พระธรรมเจ้าพระอริยสงฆ์เจ้าพร้อมทั้งเหล่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกดวงวิญญาณอันศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์ผู้ทรงด้วยคุณ เนื่องจากวันนี้ คณะผู้ที่ท่านได้เกิดความศรัทธาเลื่อมใส ในนามขององค์ หน่อเนื้อเชื้อพุทธะ คือองค์พระเจ้าใหญ่พุทธเมตตา จะได้พากันมาทำการวางศิลาฤกษ์เพื่อได้ตัดสร้างในองค์พระเจ้าใหญ่ขึ้น ซึ่งวันนี้ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ในนามคณะพุทธบริษัทได้พากันมาพร้อมกันแล้ว ยังมบริเวณวัดป่าสิริโพคำมันกระทิงเขตอำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมา ขอกล่าวเกริ่นเบื้องบน16ชั้นฟ้าเบื้องกลาง15ชั้นดินเบื้องน้ำ14วังบาดาลและขอกล่าวเกริ่นต่อเหล่าเทพเทวดาประจำยังณทิศาทั้ง8ได้มาพร้อมกันยังณบริเวณวัดป่าสิริโพคำม่อนกระทิงณบัดนี้เถิน สละชังสะสี นัง สะพันธุงนาลิน ทาง ปริตวานุภาโว สัทธาลักขัน ตุติ ปริตวานเมตังสเมตาภาทัน ตัง อวิคิจจิตาปริตังพนะเน โต สมันตาจักวาเล โส อัตราคัจฉันตุเทวตาสัทธัมมังมุนิราชัสสะสุนันตุสักขโม ขะทัง สาธุสา ธุ สัพเพ กาเมจรูเปคิริสิคารตเตจันตลิเก วิมาเน ทีเประเทจะคาเมตลุวนาคาเนเค หะวัตถุมิเขต เต ภุมมาจยันโตเทวาชลธรวิสเมยัคขะธรรมพนา คัง ติสันตาสันติเกยังมุนิวลจนังสาทโวเม สุนาน โต ภูมิสวนากาโลอายัมปดาน ตา เทวสกาโล อายัมปดาน ตา พรหมสวนกาโล อายัมปดาน ตา สาธุสา ธุ สัพเพ ข้าพเจ้า ขออัญเชิญ องค์เทพเจ้าซึ่งสถิตอยู่ในกามภจนะสวรรค์ กาเม อยู่ในกามภพอนันต์จังหวัด จะรู้เปเทพเจ้าดำรงอยู่ใน อรูปภพ สิริสิขารตเตเทพเจ้าอยู่ในห่วง มหันเน ตภพสิงคอนเกตยุมบนทอนเขา จันตลิเก เทพเจ้าอันเน่าแนวเนืองนองใน อากาศวิมานเออยู่ในวิมานมาตรัตนมนเทียนนาที่เปเทพเจ้าอยู่ในเกาะเกียนน้อยและใหญ่ ละเทพเจ้าอาศัยอยู่ในเรือนหลวง จะข้าเมเทพเจ้าทั้งปวง อยู่ในบ้านน้อยและบ้านใหญ่ ตะลุวนะคาหะเน เทพเจ้าอยู่ใน หมู่ไม้ไพรพฤกษา เทหวัตุมหิเกเต เทพเจ้าอยู่ที่บ้านเรือนและไรนา ภูมิมาเทพเจ้าอยู่ในพื้น ภูมิประเทศจยันตุเท วาข้าพเจ้าขออัญเชิญ จงมาสโมสรประชุมมาชลาภระวิสเมเทพเจ้าอยู่ที่ลุ่มน้ำและบนบกมิได้เสมอกัน ยักขะพันธรรมพนา คา ทั้งยักษาคนทันและนาคราชผู้เป็นใหญ่ สันเน ติเกยังเทพเจ้าอยู่ทุกเกาะแห่งแห่งตำบล มุนิวรจนังอาคาพเจ้าขออัญเชิญ พระฤาษีทุกแห่งหน อันศักดิ์สิทธิ์พินิดลด้วยเดชา สาธโวเมสุนันตุ ข้าพเจ้าขออัญเชิญเทพยดาอันเลืองเดชซึ่งสถิตอยู่ในอมรพิมานเมฆเมืองฟ้าข้าพเจ้าขออัญเชิญ ท้าวเทเวศสิ้นขอบเขตจักรวาล จงมาสโมสรประสานกันละยังณวัดป่าสิริโภคำม่อนกระทิงแห่งนี้จะได้ประกอบพิธีวางศิลาฤกษ์เพื่อสร้างองค์พระพุทธเมตตาองค์ใหญ่ที่สุดในโลกแล้วขอดวงแก้วอัญเชิญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ในนามพระสงฆ์นิกรของบูรพกษัตรา ตั้งแต่สมัยองค์พระเจ้า กษัตริย์องค์ที่หนึ่งคืออินทรทิตมหาราช จนกระทั่งตกมาถึงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในรัชกาลที่10ของกรุงรัตนโกสินทร์ รวมแล้ว54ราชการแผ่นดิน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ขอเดชะ เนื่องจากวันนี้ได้มีคณะทายกทายิกา เหล่าพุทธศาสนิกชน ได้ไปกราบอาราธนาเหนือนาบุญเจ้าพระคุณ ผู้ที่ท่านจะได้มาเป็นประธาน และคณะผู้ที่ท่านได้ดูแลในเขตของบวรพุทธศาสนา จะได้พากันมาร่วมกันวางศิลาฤกษ์ยังณบริเวณดังกล่าวแล้ว ข้าพระพุทธเจ้าในนามพระสงฆ์นิกร ขอกราบบังคมทูลให้เหล่าบูรพกษัตราอัครมเหสีทูลแก้วทูลกระหม่อมหน่อเนื้อพระโยรวงศ์และพระญาติของพระองค์ในวงจักรีได้เมตตาเสด็จมาเป็นประธานร่วมกับท่านผู้ที่มีศรัทธาในเขตของบริเวณวัดป่าสิริโภคำหม่อนกระทิงแห่งนี้ด้วยเถิด ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขออาราธนา องค์พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า อันมีมาแล้วในเขตของ400,000 อสงไขยมหากัป นับรวมพระศาสดา ที่มาถึงแล้วก็ดี และที่ยังมาไม่ถึงก็ดี มีทั้งสิ้น 3,584,392 พระองค์ และที่ได้มาสังคายนาในยุคของพระสัมมาโคดมนี้ มีมาตั้งแต่พระศาสดาพระวิปัสสี พระศาสดาวิเวชภู พระศาสดาสิทธีพระศาสดาทีปังกร และตกทอดมาถึงยังณยุคของภัตตกัปทั้งห้าอันมีพระศาสดาปุปุสันโธ พระศาสดากัมมโนโกนา พระศาสดากัสสปะพระศาสดาสัมมณโคดม และที่จะมาต่อคือพระศาสดาศรีอริยเมตไตโย ของทั้งฝ่ายพระธรรมและเหล่าอริยสงฆ์ข้าพระเจ้าทั้งหลายขอกล่าวเกริ่นกราบอาราธนาหล่อเนื้อเชื้อพุทธะทุกๆพระองค์ได้เมตตาพุทธรับมรัตนังขอขอธรรมรับมรัตนังขอขอสังฆรับมรัตนังขอขอขอองค์พระรัตนะจงได้เมตตาเสด็จเทโวประทับยังณบริเวณวัดป่าสิริโพคำมอนกระทิงแห่งนี้เขตอำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมาเพื่อสร้างหล่อเนื้อพุทธเมตตาหน้าตักกว้าง59 เมตรสูง79 เมตรนี้ให้สำเร็จผลสมปรารถนาดังพุทธบริษัททุกท่านจะร่วมกันสร้างณโอกาสนี้ซะด้วยเถิด และในขณะนี้ สาธุชนขอน้อม กล่าวถวาย เจ้าพระคุณสมเด็จพระธีรญาณมุนี ซึ่งท่านได้เสด็จมาเป็นประธานในการวางศิลาฤกษ์เพื่อสร้างพุทธเมตตา ขอกราบและอาราธนา ได้เสด็จมาเป็นประธานร่วมกันกับพระศาสดาทั้ง 3,584,092 พระองค์ในวันนี้ซะด้วยเถิด ขอกล่าวเกริ่นถึงเหล่าเทพเทวดา ตั้งแต่สวงที่หนึ่งคือจาตุมาหาราชิกา สวงที่สองคือดาวดึงสา สวงที่สามคือยามาภูมิ สวงที่สี่คือดุสิต สวงที่ห้าคือนิมมานรดี สวงที่หกคือปรนิมิตตสวัสดี เทพเทวดาทั้งหลายทั้งหกชั้นข้าพระเจ้าทั้งหลายขออภิวันอัญเชิญพระองค์เสด็จมาร่วมกันเป็นประธานในการสร้างพุทธเมตตาให้สำเร็จยังณบริเวณวัดป่าสิริโพคำม่อนกระทิงนี้ซะด้วยเถิด ขอกล่าวกลาน